สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาสอนการทำ flex กันครับ เป็นแบบใช้สีแบบ gradient กันครับ ก็คือสี gradient เนี่ยเป็นสียังไงนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นอยู่ที่หน้าจอนะ ก็จะพอที่จะเดาๆได้นะครับ คือการไล่เฉดนั่นเอง ในการไล่เฉดสีนั่นแหละ อันนี้จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะทำ flex และทำให้ flex นั้นดูมีมูลค่าหรือมันมีคลาสหรือมี taste ที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะพาไปใช้หนึ่งเครื่องมือในการที่จะให้เราได้ มีตัวช่วยในการใช้งานแล้วก็ลดขั้นตอนในการที่จะต้องไปนั่งหาสีต้องไปเทียบสีหรือใช้โทนสีนะครับ ในตรงนี้เนี่ย จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะ ตรงนี้ผมทำ flex ขึ้นมาแล้วเรียก flex ขึ้นมานะครับ ก็คือผมจะมาสอนทำ flex นั่นเอง แล้วคลิกขึ้นไปครับ นี่ พอคลิกเข้าไปสังเกตนะครับว่ามันจะเป็นเฉดไม่ว่าจะสามเฉดหรือว่าสองเฉดก็ตามนะครับ มันคือ gradient เนี่ยมันคือการเรียง ตัวสีนะครับเนี่ยสังเกตนี่เห็นไหมฮะผมสามารถที่จะคลิกแล้วเปลี่ยนโทนสีตามที่แบบว่า อ่าลองดูว่าเป็นการ match ยังไงให้ดูสีมันดูมีคลาสมีแบบว่าให้ออกมาดูมีสไตล์ดูดีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะเอาตัวนี้แหละมาทำ แล้วเราจะใช้สีพวกนี้นะครับ มาทำงานบนตัว flex ได้ยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู flex เนี่ยปกตินะครับ เวลาที่เราออกแบบหรือดีไซน์เราจะทำผ่าน Flex Simulator ผมเชียร์ให้ทำการออกแบบบนหน้าเว็บนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีการอัปเดตเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่ เขาจะมาก่อนเลย ดังนั้นตรงนี้นะครับ Flex Simulator ผมขออนุญาต ทำบนมือถือแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนสะดวกบนคอมก็สามารถทำบนคอมก็ได้นะ มันจะสะดวกกว่า แต่ผมใช้มือถือซะจนเคยชิน อ่ะ นี่คลิกขึ้นมาครับ ก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปลงทะเบียนด้วย LINE ของเรานี่แหละ พอเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดแล้วผมเข้าอีกทีหนึ่ง อ่ะ นี่นี่ก็คือ Flex Simulator ของเรานะครับ ซึ่งปกติอันนี้ก็คือ base basic เลยในการที่ที่มีแบบ showcase ของทางตัวอย่างของทาง LINE ที่ทำออกมาให้และเป็นการออกแบบไอเดียดีไซน์นะ แล้วดูภาพนี้นะครับ ภาพที่เป็นกาแฟเนี่ย ถ้วยกาแฟเนี่ยนะครับ แล้วตรง body เลยเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบสีขาวเลย คราวนี้เราจะเอาตัว gradient เนี่ยมาเล่นกันช่วงไหนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เราจะเห็นกันแบบที่แบบทำง่ายๆ ไม่ต้องแบบดูวุ่นวายก็คือในส่วนของที่เป็นตัว body ทั้งก้อนเลย ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับพอเรามาถึงตรงนี้นะอ่ะผมให้ดูภาพรวมก่อน ภาพรวมจะเป็นแบบนี้ ซ้ายมือจะเป็น preview ตรงกลางจะเป็นโครงสร้างที่มันจะเป็นแบบ layer เข้าเป็นชั้นๆชั้นๆในการที่เราจะออกแบบดีไซน์ ส่วนขวามือสุดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ขวามือสุดพวกนี้คือ detail ถ้าทำบนคอมเราจะเห็นอะไรชัดมากไปกว่านี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาสีเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาทำ บน ตัว body นะครับ แล้ววิธีการทำยังไงนะครับ ก็ ผมออกไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมกลับไปที่โทนสีเมื่อสักครู่นี้ก่อน อ่ะตอนนี้ในโทนสีของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าเราลองกดสุ่มดูนะ ว่าเอ๊สีประเภทไหน น่าจะเป็นสีที่เราชอบนะครับ สมมุติว่าผมลองเลือกมาสักหนึ่งสีแล้วกัน อ่ะนี่ผมอยากจะใช้สีทางซ้ายนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นสีฐาน สิบหก จะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เป็นโทนสีหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็โทนสีหนึ่งแต่เขาก็จะเกลี่ยและไล่ ตัวสีกันนะครับ ถ้าเราต้องการใช้สีแบบนี้เลยเหมือนกันเลยนะครับ เอาแบบตัวอย่างภาพนี้ก่อนอ่ะผมจะเอานี้เลยนะ ผมก็ทำการ copy ตัวรหัสสีนี้นะครับ รหัสสีนี้อ่ะแล้วก็ ผมจะลองไปวางให้ก่อนนะปุ๊บอ่ะสมมติว่า ผมเปิดมาที่ตัว Flex Simulator แล้ว คราวนี้เราจะเอาสีเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปใส่ตรงไหนนะ ถ้าภาพตัวอย่างจากตัวที่เป็น Flex Basic ของเรานี่แหละอ่ะพอเราเลื่อนขึ้นมาถึงตรงฝั่งที่เป็น Body นะครับ เราจะมาใช้อยู่ตรงที่เป็นบล็อกตรงบล็อกที่เป็น อ่า vertical นะครับ คือการเรียงลงมา นี่ ถ้าไฮไลท์ในคอมเราก็จะเห็นแล้วว่า อันนี้คือโซนที่เป็นโซนของ body ที่เป็นสีเทาๆนี้เราเห็นแล้ว คราวนี้ไปดูที่ detail ขวามือครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยนะครับ เลื่อนลงไปจนถึงล่างสุดเลย จนถึงล่างสุดเลยนะครับปึ๊บขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขียนว่า background นะครับ ใน background นี่แหละมันจะมี type อยู่ แล้วเราก็ติ๊ก type เลยนี่ ก็เป็นอ่าตัวที่เป็น gradient เนี่ยนะ คราวนี้พอเราคลิกตรงที่เป็น gradient เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะมีสีบอกว่าถ้าเป็นสี start สี end ถ้าสี start เนี่ยศูนย์ หกตัวก็จะเป็นสีดำนะ แล้วก็ End จะเป็นสีขาว ถ้าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่อยู่ด้านข้าง ปึ๊บนี่ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะไล่เฉดนะ สีดำแล้วก็สีขาว ซึ่งสตาร์ทเนี่ยคือสีดำมันจะสตาร์ทจากล่างขึ้นข้างบน ดังนั้นเรารู้แล้วว่าสีดำเนี่ยมันคืออ่ามันคือจากข้างล่างเนาะอ่ะเราถอยกลับมาอีกทีนึง ดูรายละเอียดนะครับสตาร์ทก็คือจากล่างขึ้นบน ดังนั้นผมเมื่อกี้ที่ผม Copy เนี่ยจะออกเป็นโซนสีน้ำเงินหน่อยนะ ผมอยากจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วกัน ทีนี้ผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยน เลขฐาน สิบหก ที่ผม Copy ไว้เมื่อสักครู่นี้ก็จะได้เลขมาปุ๊บ ส่วนที่เป็นข้างบนเนี่ยเป็นสี ส่วนข้างล่างเนี่ยผมอยากจะไล่เฉดให้มันเป็นสีขาวแล้วกัน ผมก็จะเปลี่ยน ตรงนี้ผมจำได้เพียงแค่สีขาวกับสีดำนะ ใครจำสีอื่นได้ก็โอเคเลย นี่อ่ะ ประมาณนี้พอได้เสร็จนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมานะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะดูไล่เฉดทำให้อ่าตัวเฟกของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ดู เป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นการออกแบบดีไซน์นะเราก็ลองดูว่ากราฟิกเราที่เอาภาพเข้ามาใส่เนี่ยมัน match กับการที่เราจะมาทำตัว gradient นี่ไหมถ้าสีมัน match กันนะมันก็จะได้คลาสอีกแบบหนึ่ง อย่างสังเกตนี่คือวิธีการที่จะเอามาทำตัว gradient นี่แหละพอเราทำเสร็จแล้วนะอ่ะเมื่อกี้ผมเอาสีหนึ่งมาแล้ว อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเปลี่ยนสีก็ได้อ่ะตรงนี้ผมค้างไว้นี่ก่อน ตรงสีที่สองอ่ะผมจะเอาตรงนี้คัดลอกไป พอคัดลอกเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็จะกลับมาที่ตัว flex อ๋อจริงๆเมื่อกี้ถ้าทำในคอมมันจะง่ายกว่านะ ไอ ที ที ปุ๊บเข้ามาก่อน เข้ามาเมื่อสักครู่นี้อ่ะผมติ๊กที่ body body นี่เสร็จแล้วก็ เลื่อนไปถึงล่างสุดปุ๊บเลือกขึ้นมาตัวที่เป็น gradient นะ แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างบนก็คือสีที่ผมจะ copy ว่าง ตรงนี้ต้องเป็น F หมดเลย สี่ ห้า หก แล้วก็ ตัวที่เป็น N color ก็คือตัวที่อยู่บนสุดดังนั้น สีที่ออกมาก็จะได้สีประมาณนี้ ชูนี่ก็จะเป็นสีอ่อนๆเพราะเราผมเลือกแบบอ่อนๆไว้ คราวนี้ถ้าผมไปเปลี่ยนสีบ้าง ผมก็จะ ย่ออันนี้ออกมาก่อนนะปึ๊บอันนี้ก็คือตัวเฟก เสร็จแล้วผมจะลองไปเปลี่ยนสีหาสีเข้มๆซึ่งถ้าเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นสีออกน่าจะเป็นเหมือนน้ำตาลมั้งหรือสีเทาๆนี่แหละอ่ะตรงนี้แล้วกัน ที่เป็นแก้วกาแฟนะแล้วเราก็คัดลอกพอคัดลอกเสร็จปิดไปเปิดก็มาอันเดิม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดู ชวบ ไปที่ color เปลี่ยนเปลี่ยน ปึ๊บ ก็จะได้สีขึ้นมานี่ประมาณนี้อ่ะเนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบเราก็ดูกราฟิกของเรานะว่าสีมันน่าจะ match กับอะไรกับสีที่เราทำพอคราวนี้พอเราได้ตรงนี้แหละเราถึงค่อยเอา flex ตรงนี้แหละเข้าไปใส่ในเรื่องของการทำ LINE Chatbot หรือจะทำตัว Live Message ก็ได้อยู่ที่ว่า flex ตรงนั้นนะครับที่เราใช้เนี่ยเราไปใช้ กับอะไรซึ่งถ้าบางเพื่อนๆนะส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ Dialogflow กันพอ Dialogflow เนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าไอตัวบล็อกแค่บล็อกตรงแรกอันแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะรันได้ ตรงนี้ เนี่ยที่ไม่สามารถรันได้นะครับผมเอา trick ให้เห็นแล้วแล้วกันนะว่าเราเกิดปัญหาตรงไหน ปัญหาของเราก็คือตรงนี้ครับที่เขียน flex เนี่ยเห็นไหมฮะ flex ศูนย์เนี่ย flex ศูนย์ flex เลขห้าก็คือ flex ตัวเลขนี่แหละมันจะเป็น bug ส่วนหนึ่งของใน Dialogflow นะแต่ถ้า คนอื่นที่ใช้ webhook อื่น จะเป็น Node เจ เอส จะเป็น Google Apps Script จะเป็น Go Python อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็เอา Flex ตัวนี้แหละไปใช้ แต่อย่าลืมนะครับว่าอย่าไป Copy ทั้งทั้งก้อนนี้แล้วไปใช้เลยนะ เพราะว่า Flex มันยังขาดส่วนหัวอยู่ เนี่ยมาถึงปุ๊บมันจะเป็น type bubble แล้วจริงๆแล้วมันต้องเป็น type Flex ก่อน แล้วก็ค่อยมีรายละเอียดองค์ประกอบเปิดหัวเปิดท้ายของปีกกาแล้วค่อย Copy นี้ไปใช้ แต่ในคลิปวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการทำตัว gradient กันในการออกแบบนะ แล้วเดี๋ยวลิงก์ตรงนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะ โดยส่วนตัวเวลาผมออกแบบ Flex นะ แล้วเราใช้ตัว gradient เนี่ยผมก็ใช้เว็บไซต์นี้แหละ ช่วยในการ match หาสี ส่วนถ้าสมมติว่าอยากจะหา match สีเรื่องอื่นนะครับ ในคลิปผมก็มีสอนอยู่นะ ก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ ในเรื่องของสีในการใช้สีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี ในการเอาไว้ไปลองเล่นประยุกต์ใช้ในการออกแบบ Flex ก็เห็นแล้วตัวนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะ เอาไว้ใช้งานได้ในรูปแบบต่างๆ อยู่ที่เราดีไซน์นะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่อยากจะพายืดยาวมากนะแต่ trick ของเราวันนี้ก็คือการทำตัว gradient นั่นเองก็คือการไล่เฉดสี ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าในมีคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยมีตอนอะไรหรืออะไรเทคนิค อีกมากมายที่เรามีอยู่นะ ฝากไว้ด้วย วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ